น้ำท่วมสะพานแล้วครับ
ดูที่ตกปลาน้องช้างนี่ครับ น้ำท่วมแล้วครับนี่ <laughs> พี่น้องครับ แลงมื้อวันอังคารนี่ผมคนลำชีพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้องช้างน้อย สวัสดีครับก่อน น้องช้างน้อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ว่าจะมาตกปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ฝนตกเมื่อคืนกับมื้อเช้านี่แฮงหลายพุ้นล่ะ ท่วมหม่องตกปลาเบิดแล้วพี่น้องเห็นบ่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง น้ำท่วมหม่องตกปลาเบิดแล้ว ไปให้เบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมสะพานปลาเบิดแล้ว เห็นบ่พี่น้องเนี่ย เบิ่งดูเนี่ย มีฮอดหอยขึ้นมาพี่น้องเบิ่งดู <laughs> มื้อวานกำลังตกปลา เมื่อคืนฝนตกแฮง มื้อเช้าตกซ้ำอีก น้ำท่วมสะพานปลาแล้วพี่น้อง พุ้นล่ะเบิ่งดู น้ำท่วมหม่องตกปลาแล้ว ครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นสระน้ำนะครับ หม่องผมคนลำชีกับหลานช้างน้อยนะครับ ตกปลาประจำวันซุมื้อนะครับ พอดีเลิกเรียนมาบัดนี้ พี่น้องเบิ่งดู น้ำท่วมหม่องตกปลาเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่น ตกแฮงคักแฮงแน่ ตรงสะพานก็ท่วมใช่ไหมช้าง นี่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมฮอดสะพาน เห็นบ่หม่องช้างน้อย ช้างน้อยตรงนั้นที่หนูได้ปลาบู่ใช่ไหม น้ำท่วมขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง น้ำท่วมมา ขึ้นมาสะพานแล้วพี่น้อง มึงดูพุ่น เฮ็ดๆ <laughs> บัดทีนี้ในส่วนของน้ำชีนะครับ พี่น้อง ตามที่ผมคนลำชีไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับ พอดีน้ำหนุนสูงขึ้นมา น้ำไหลสมทบมาจากทางภาคเหนือพี่น้อง จังหวัดพุ้นละ ทางเชียงรายพุ้นละพี่น้อง เชียงรายผ่านมาทางต้นน้ำชีนะครับ เป็นน้ำไหลลงมาจากทางภาคเหนือนะครับ พุ้นละ มาจากทางเพชรบูรณ์แน่พุ้นละ แล้วก็มาจากทางเชียงรายแน่พุ้นละพี่น้อง ไหลสมทบกันเรื่อยมานะ กับปัจจุบันนี้ก็มาท่วมทั้งพี่น้องชาวลำปางแล้วนะครับ ก็เลยพาหลานน้อยมาตกปลายามมื้อแลงเลิกเรียนมา น้ำท่วมสะพานเบิดพี่น้อง มื้อแลงพุ้น เฮ็ดจั่งใดพุ้น ปีนี้น้ำมาแฮงนะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็ผมคนลำชีก็สิย้ายแอขึ้นสามตัวนะครับ ขึ้นประมาณเมตรหนึ่ง ย้ายแอขึ้นที่สูงก่อน ท่วม 3 ปีต่อเนื่องแล้วครับพี่น้อง ปี 64 65 เดือนกันยาเดือนนี้แหละครับพี่น้อง บัดนี้เดือนเว้นไปปีหนึ่งคือปี 66 นะครับ ปี 67 มาเดือนกันยาครบขวบมาน้ำหนุนสูงอีกแล้วครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่งไลฟ์สดหรือว่าเบิ่งคลิปคนลำชีก็จะเห็นนะครับ ในส่วนของมื้อเช้าเนี่ยนะครับ ที่ว่าผมคนลำชีไลฟ์สดให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง อันนี้เป็นในส่วนของน้ำอยู่บ่อข้างบ้านครับพี่น้อง จากที่ผมคนลำชีนะครับ ลอยคอนะครับ ใส่ด่างกลางมอง ยามด่างอยู่ แล้วก็หม่องนี้คือหม่องตกเบ็ดกับน้องช้างน้อยนะครับ บัดนี้เนี่ยน้ำหนุนสูงขึ้นมาแล้วพุ้น แต่ว่าหลานน้อยก็มันคือเก่านี่ มาตกเบ็ดคือเก่า ใส่เหยื่อข้าวเหนียวจักสิกินบ่กิน <laughs> นะครับ นี่แหละเลยพาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งน้ำอยู่บ่อข้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พุ้นละน้ำเริ่มจะลวด น้ำเริ่มจะลวดถนนไปเลยนะครับพี่น้องพุ้นนะครับ พุ้นละทั้งปลาบ่อน ปลาบ่อนก็มี บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บัดนี้ต้องหาดางมาจับอันปลาออกซะก่อนแล้วนี่ คันบ่เอาดางมาจับปลาออกก็สิไปนำน้ำเบิดแหละพี่น้องป้องปาย พุ้นละพี่น้อง บ่อนตาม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 อยู่ฝั่งพุ้นแม่นบ่ บัดนี้ลงไปก็ลึกเด้พี่น้องบัดนี้ เดี๋ยว Konluk lamchee จะไปหาอันดางนำลูกนำหลานมาใส่เอาปลาก่อน <laughs> ดีกว่ามันออกไปนำน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ครับพี่น้องป้องปายครับ บรรยากาศผม Konluk lamchee พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำในบ่อข้างบ้านนะครับ จากที่เคยตกเมื่อวานนี่พี่น้องเห็นบ่ ด้านหลังผม Konluk lamchee นี่นะครับ หม่องน้องช้างน้อยนั่งอยู่นี่ น้ำท่วมมาถึงสะพานแล้วเด้ครับนี่ น้ำท่วมมาถึงสะพานแล้ว แล้วก็บวกกับในส่วนของเมื่อคืนนี่ ฝนตกแฮงคักขนาดพี่น้อง ฝนตกแฮง ตกแฮงหลายเมื่อคืนนี่ โดนพร้อม 2-3 ชั่วโมง มาซ้ำตอนเช้าอีกนะครับ ทำให้น้ำหนุนสูงนะครับ น้ำปริมาณในบ่อข้างบ้านเนี่ยหลายนะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับ น้ำหลายเป็นตาหน่ายครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าหลานน้อยก็เลิกโรงเรียนมา ไปรับมาจากโรงเรียน ว่าอยากตกปลาก็เลยพามาตกคือเก่าแหละพี่น้อง หลังจากเพิ่นได้ปลาบู่ ได้ปลานิล ได้ปลานิลใหญ่แน่ ปลานิลน้อยแน่ คละเคล้ากันไป ปลาขาว ปลาตะเพียนแน่ ปลาดุกแน่ บัดนี้น้ำท่วมหลายพี่น้อง เห็นบ่พุ้นล่ะ จะมีปลามากินบ่ นั่งก้อยๆ อยู่พุ้นล่ะ หลานน้อย น้องช้างน้อยก็ได้ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าจั่งใดถ้าว่างนะครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของน้ำไหลตาดทางประตูน้ำบ้านตะคอยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วครับพี่น้องป้องปาย ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิมพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยถ้วนหน้า กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ